เมนูนี้เด็ดตรงปลาดุกเลเนื้อแน่นกับใบชะพลูหอมๆ ที่เข้ากันสุดๆค่ะ แต่วันเย็นบูมซื้อปลาดุกเลมาตัวหนึ่ง เอามาแกงกับใบชะพลู ตั้งหางกะทิพอร้อนก็ไล่เครื่องแกงกะทิกับเคยกุ้งลงไป วันนี้บูมใช้เป็นกะทิขวด บูมจะเอากะทิมาผสมน้ำทำเป็นหางกะทิค่ะ น้ำปรุงคลักๆแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลย ปรุงรสตามที่เราชอบ หวานเค็มมันครบรส พอปลาสุกก็ใส่ใบชะพลูตามลงไป ว่าหอมขึ้นมาทันที บูมจะราดหัวกะทิปิดท้าย แล้วก็โรยใบกรูดเพิ่มความหอมค่ะ อากาศฝนตกตกพันนี้เหมาะกับแกงกะทิหอมๆสักหม้อ เลยนึกถึงเมนูหรอยของแม่ แกงกะทิปลาดุกใส่ใบชะพลูหอมมันถึงใจค่ะ อยากแกงกะทิอร่อยๆพันนี้ใช้เครื่องแกงของร้านบูมได้เลย สนใจสั่งซื้อกดลิงก์ในคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ปลาดุกวันนี้ตัวไม่ใหญ่กำลังน่ากินมีไข่อ่อนๆกัน เอามาแกงกับใบชะพลูพันนี้ น้ำแกงตักราดข้าวสวยร้อนๆ หน่อลูกตอลูกเนียงว่าหรอยนัดค่ะ